เฮ้ยเธอมีคนอยากรู้เรื่องตอนเป็น Valkyrie เยอะเลยอะ ช่วยทำคลิปแบบคลิปแนะนำตัว VTuber หน่อยได้ปะ เอิมก็ได้แหละ แต่ว่า ตอนเป็น Valkyrie ไม่ได้เป็น VTuber ซะหน่อย แบบนี้เขาจะไม่ว่าอะไรหรอ เอ้ยเขาไม่สนใจหรอกนะ แล้วก็ไม่น่ามีใครว่าด้วย เพราะงั้น ช่วยทำหน่อยนะ เออได้ได้ได้ถ้าเธอคิดว่าดีก็ได้ เดี๋ยวไปอัดเสียงให้ ทำความรู้จัก Valkyrie ถามมาตอบไป เอาเริ่มเลยนะ3 4ชื่ออะไรครับ Valkyrie อันนี้พอแค่นี้ยัง รู้จักกันแค่นี้ก็พอแล้วนะ วันนี้อุตส่าห์เป็นวันพักผ่อนนักดี โอดินไม่มีงานให้ทำ ไม่มีสงครามให้ทำ ไม่จำเป็นต้องพาคนไปวาฮาร่า ไม่ต้องไปฆ่าแกงกับใคร อยากกินเหล้าแล้ว มันใช่เวลาไปมาอัดเสียงอะไรมั้ยเนี่ย วันนี้วันพักผ่อน ขอตัวไปกินเหล้าก่อนแล้วกัน